สวัสดีครับผมขุนทอง ลำตะคองครับช่วงนี้พบกับรายการ Do Run Go วันนี้ผมจะมาทำกิจกรรมสอยไข่มดแดง และวันนี้ผมมีแขกรับเชิญก็คือป้าตุ๊ก
ป้าตู โอ้ แล้วอุปกรณ์เราต้องใช้อะไรบ้างครับ สอยไข่มดแดงเนี่ย
ตะกร้าแล้วก็เอาไม้เนี่ยไม้ยาวนะครับแล้วก็
ตะกร้า ไม้ยาวเอาไปทำอะไร
เอาไปมัดกับอันนี้
อ๋อ
แล้วก็แทงไข่มดแดงให้มันใส่นี้
เอาไม้ยาวอย่างนี้เหรอ
ใช่
แล้วก็ผูกเชือกไว้หรือเปล่า
ใช่
อ๋อ ผูกเชือกไว้ แล้วยังไงต่อ
และก็เอาไม้เนี่ยไปแทงแล้วไข่มดแดงก็จะอยู่ในนี้
ไปแทงรังมดแดง อ๋อ โอเค
เมื่อเป็นการเสียเวลาเราไปหามดแดงกันเลย
เย้ ห้องไฟไข่มดอยู่ตรงไหนอะ ข้างล่างเหรอ มดแดงมันส่วนใหญ่จะอยู่บนต้นอะไรคะ ไปหาไข่มดแดงที่ต้นม่วง ต้นไม้ที่มันมีไข่มดแดงก็จะชอบไปทำรังข้าง นี่คือต้นมะม่วงใช่ไหม
ใช่
โอ้ นี่ไง นี่เหรอ นี่ นี่หนึ่งรัง
เป็นรังที่โคตรจะใหญ่
ไหนอีก ไหนอีก นี่เหรอ อ๋อ นี่อีกหนึ่งรัง
ก่อนที่เราก่อนที่เราจะไปใส่ไข่มดแดงเราต้องมีอุปกรณ์นั่นก็คือ ผงวิเศษ เราต้องเอาผงนี้โรยใส่ตะกร้าก่อน
อืม แกะผงโรยใส่ตะกร้า ผงวิเศษนี้มันจะกันมดเนาะ
พอได้กัน
ผงวิเศษนี้จริงๆก็คือแป้งมันนี่แหละ มันจะกัน ให้ไม่ให้มดไต่ไม่ให้มดเกาะนะ แล้วก็โรย ที่ขอบ รอบๆตะกร้า แล้วเราก็ต้องทำการมัดไม้สอยกับตะกร้าเข้าด้วยกันก่อนนะครับ
พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนับถอยหลังพร้อมกันหนึ่ง
สาม
สามเอ้ยไม่ใช่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งไปเลย
ว้าย มันก็จะหล่นใส่กระชุอย่างนี้นะครับ
อ่า เนี่ย โอ้
แล้วเราก็ต้องเคาะ ไม่มีแต่ตัวนะนี่
มีแต่ตัวด้วยนี่
แล้วก็เทใส่ในน้ำ
ไม่เกี่ยวนะ ทุลักทุเลเป็นระดับหนึ่งเลย
ไข่ไม่มี กระทองเหลืออีกอันนึง
ไป
ตัวนี้ตัวนี้
ไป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  ไป เรายัง มาแล้วมาแล้ว อ่ะ อุ้ยกับลมพัด ประตูมันหล่นมันไข่มันหล่นนั่นน่ะ พอแล้วพอแล้วไม่ไหว ให้รังมันแตกเลย โอ้
ไหนดูสิ
โอ้ my god
โอ้มีไข่มันนะ เอาไปเทใส่น้ำแล้วขุนทองมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เก่งจริงๆเลย อ้าวเลย
เอาเอาไม้คนแล้วไม้คนมัน
มันคือประชากรไก่ไม่ใช่ดี ประตูทำไมประตูไม่กวาดเลย
เอาไม้มาคนไม้มาคน
ก่อนก่อนก่อน
เลย
ไม่
โอ้ยมดแดงกัดขา
อ้าว มันกัดจริง
โอ้
อันนี้กัดจริงอันนี้กัดจริง
ย
กัดจริง ตอนนี้โอเคตอนนี้เราก็สอยไข่มดแดงมาได้จำนวนนึงแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูผลประกวดประกวดการประกวด
แดงกับมีไข่นะครับเราก็ต้องวนๆให้ไข่มันออกเอามดแดงออกก่อน อ้าวมดแดงออกมดแดงใส่ถ้วยนี้
ว้าย
มดแดงเราก็เอาไปคั่วกิน
เฮ้ยประตูเห็นไข่แล้ว เอ๊ะไม่ทำเลยนะ
นี่ก็มดแดง
มันแดงเยอะที่สุด
ก็จับ ก็
จับเลย ไม่กลัวพึ่งเลย มันต้องเป็นพึ่งกับต่ออยู่นะ
นี่ก็จะเป็นตัว แม่เป้ง
โอ้โหแม่เป้งตัวนึกว่าตัวอะไร
ตัวแม่เป้ง อ่าเดี๋ยวเราก็จะไปกองเอาไข่มดแดงออกมานะขุนทองอ่าขุนทอง้
ได
ขุนทองมีหน้าที่จับไปก่อน
เออเออเออ
จับไว้นะครับ
จับไปแล้ว โอ้ my god เฮ้ยมีราชินีด้วย โอ้ยแน่นอนเลย จ้ะจ้ะ ได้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 
เยอะไหม
โอ้ my god จับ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  อ้า
อ่าเทใส่ถ้วยมดแดงไอ้ไข่
โอเค โอ้ทำไมมดมันเยอะ นี่คือผลสรุปของเราในวันนี้ ถ้าใครชอบอาหารชั้นสูงกว่านี้ ผมจะไปเอาผึ้ง ผมจะไปเอาน้ำผึ้งมากินกันนะครับ
รอบหน้าใช่ไหม
ใช่รอบหน้า
พึ่ง
ถ้าทุกคนอยากดูก็ติดตามกันต่อไปนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเรา ขอบคุณครับ
วันนี้บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
Run Go
หืม